วันนี้เราจะมา แก้ปัญหาเรื่องไฟ รถยนต์ เหลืองหรือหมองนะครับ นี่นะครับ เราใช้วิธีง่ายๆครับนี่ครับใช้แฟบ5 บาทนะครับ พรมไปเลยครับเนี่ย ครับ นี่ครับ เราก็ใช้แฟบเนี่ยถูไปไม่ถึง5 นาทีนะครับ ครับ ถูไปเลยครับ ครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะออกสีเหลืองๆนะครับเนี่ย ถูไปไม่ถึง 2-3 นาทีครับไฟ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เหลืองมากนะครับ ถูไปครับ ถูอย่างนี้นะครับประมาณ 2-3 นาที หรือ4 นาทีนะครับ เดี๋ยวคอยล้างออกนะครับ ครับ โอ้โหสีเหลืองออกเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ วิธีง่ายๆเลยครับ แฟบ5 บาท สามารถขจัดไฟเหลือง ของรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ หรือไฟอะไรที่มันหมองนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เหลืองนะครับ ถูไป นะครับ ถูด้วยแฟบ5 บาทเอง ครับ นะครับ น้ำพรม ครับเห็นไหมสีเหลืองๆออกหมดแล้ว นะครับโอ้โห นะครับโอ้โห เริ่มออกแล้วครับ ใช้ได้นะครับใช้เอาไปใช้เลยนะครับ ไม่ต้องไป นี่ครับ จากไฟที่เหลืองๆนะครับ ล้างด้วยแฟบ5 บาท ครับ ล้าง นะครับ โอ้โห ใส่เจียว ใช้ได้ผล นะครับ ล้างอีกก็ได้อยากให้สะอาดกว่าเดิม ครับ ครับดูเลยครับนี่เปรียบเทียบเลย แค่แฟบ5 บาท นะครับ ล้าง เปรียบเทียบเลยครับ ครับ ครับดูสิครับ ครับนะครับมาดูไฟนี้ นี่ครับอันนี้ข้างครับ ยังเหลืองเลยครับนี่เดี๋ยว อันนี้ยังโอเคแล้ว สะอาด ดูปั๊บครับ นะครับ ก็ใช้ ผ้า เช็ดหน่อย ครับ ใช้ง่ายครับแฟบ5 บาทเองครับดูไปดู ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ เปรียบเทียบได้ง่ายๆนะครับดูนะครับเดี๋ยวจะล้างอีกข้าง ครับ น้ำพรมไป นะครับใช้แฟบ นะครับ แฟบ5 บาท ง่ายๆเลยครับจับปุ๊บนี่เลย ถูเลย ทำเหมือนเดิม ครับ นี่ทำเหมือนเดิมครับนี่ ต้องไป นี่ครับออก ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า นะครับง่ายๆทำเลยเนี่ย ครับไม่ถึง3 นาที4 นาทีแล้วได้แล้วไฟดวงใหม่ นี่มีประโยชน์นะครับ แค่แฟบไม่ถึง5 บาท <laughs> ประโยชน์เยอะ ลงแรงนิดนึง จับไฟที่เหลืองๆนะครับเห็นไหมมันออก เราเอาน้ำมาล้างนี่ดูอันที่เสร็จแล้ว ครับ ครับ เห็นไหม เห็นไหมครับออกเต็มเลย เป็นคราบเลยครับ นะครับเนี่ย ล้างเพิ่มอีกนิดนึง ได้ไฟใหม่แล้ว นะครับ นะครับ โอ้ยออกแรงไม่เกิน เห็นครับ ล้างอีก ง่ายๆสะอาดแล้ว พอละ นะครับ เสร็จ จะเอาไปใช้นะครับนี่ สะอาดกิ๊ก ครับ นี่ครับดู เงา จากเหลืองๆ หายแล้วครับนี่เอาไปใช้ดูนะครับ